ไปหาหมอแต่งงไหมคะว่าไม่มียารักษาแล้วจะหายได้ยังไง สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหามองเห็นจุดดำหรือเส้นดำลอยไปมา เมื่อไปหาหมอแต่กลับได้คำตอบว่าไม่มียารักษา หมอยังบอกอีกนะคะว่าจะหายเอง แต่ก็นัดไปตรวจเป็นระยะระยะ ถามว่าหายเองได้ไหม ได้ค่ะ แต่เป็นส่วนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีการดูแลตัวเองหรือบำรุงถูกวิธี วุ้นก็จะเสื่อมเพิ่มขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าอีกสาเหตุหนึ่งของปัญหาวุ้นตาเสื่อม คือการเสื่อมตามอายุค่ะ อายุเพิ่มขึ้น ร่างกายและอวัยวะต่างๆ รวมถึงน้ำวุ้นตาก็เสื่อมเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วโอกาสที่จะไม่เสื่อมน่าจะน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับการที่คุณหมอนัดดูอาการเป็นระยะ เพื่อดูว่าวุ้นตาเสื่อมจนไปกระทบต่อจอประสาทตาหรือยัง เพราะการที่วุ้นตาเสื่อมจะไปดึงรั้งจอประสาทตาให้หลุดลอกหรือฉีกขาด ซึ่งส่งผลต่อการมองเห็นแบบถาวรนะคะ หากมีอาการแบบนี้ คุณหมอก็จะเริ่มรักษาให้ค่ะ แต่การรักษาจะเป็นการรักษาที่จอประสาทตานะคะ โดยการผ่าตัดหรือทำเลเซอร์ แต่ถ้าใครไม่อยากรอจนกว่าจะได้รักษาจอประสาทตา มาเริ่มดูแลตัวเอง ดูแลวุ้นตาของเราไม่ให้เสื่อม หรือเสื่อมช้าที่สุดจะดีกว่านะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ วิจะทำคลิปที่มีประโยชน์ออกมาให้เรื่อยๆค่ะ